สวัสดีครับ
นะครับ
ทำไมทำหน้าเหลือจังเลย
นี่เตะเป้าเพิ่งเสร็จครับ
อ่าตอนนี้มีเมียกี่คนละ
มีคนเดียวครับ นี
หายไป่กี่เดือน
สามสี่เดือนครับ
หายไปสามสี่เดือนเป็นอะไรอะรอบนี้
จมูกหักครับ
โดนศอกใครแล้วจำไม่ได้ละ
โฟวิวครับ
โดนศอกโควินจมูกหักก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาที่กรามนี่มีจมูกอีกปีที่แล้วต่อยกี่ไฟต์เนี่ย
ครับ ปีที่แล้วต่อยสามครับ
ก่อนหน้านั้น
ต่อยปีปีปีก่อนต่อยสี่ไฟครับ
อ่าใส่สามปีนี้ต่อยสองไฟต์ก็พอโอ้
เปลี่ยนไป ไม่ได้ปีนี้เอาสักห้าหกไฟครับ
อ่าแล้วปีนี้ได้ต่อยไปยังเนี่ย
ยังครับ
อ๋อนี่ไฟต์แรกปีหกห้าเลยเหรอ
ครับ
เจอใครอะ
เจอน้องแก่นแก้วครับ
อุ้ยเขามีตีนนะมีแข้งนะ
เรามีเหมือนกันครับ
เอาอ๋อเราก็มีเหมือนกัน
ครับ
เราไม่ได้มีแต่แข้งด้วยมีอะไรอีก
ฮะมีใจครับ
มีใจ
ครับ
ศอกมี
สองมีครับ
หมัดมี
ครับ
เป็นไงบ้างดูน้องเขา
ก็น้องเขาฝีมือจัดครับ
อ่า
เราก็ต้องเดินเร็วครับ
อ่าอย่าให้เขาอย่าให้เขาพลิ้วออก
ครับถ้าถ้าน้องเขาเตะได้เมื่อไหร่เราเจ็บเมื่อนั้นครับ
<laughs> เตะได้เตะไป
เตะได้เตะไปครับ
เราก็ทนได้ทนไป
ครับ
อ่าดูด้วยว่าใครจะยุบก่อนกัน
ครับ
พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่นี่เป็นไงบ้างครับพิกัดนี้
ก็พอดีครับ
พอดีนะ
ครับ
หายไปสามสี่เดือนพอดีนะ
ครับ
อ่าบางทีก็ไม่ค่อยมีแดดนะทำลงนะ
ครับลงครับอีกเหลืออีกหลายวันครับ
เออ
ครับ
ชกวันที่
วันที่สามครับ
สามมีนา
ครับ
นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์แพรวพราวกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
การันตีความดุเดือดนะ
ก็ต้องดูน้องเขาด้วยครับว่าเขาออกมาแบบไหนครับ
อ่า อ่า
แต่ว่าเราเดินแน่นอนครับ
อ่าเราเดินแน่นอน
ครับ
เราไม่ค่อยชอบมวยทรงแบบนี้นี่
ครับแต่ยากครับ
นั่นน่ะสิแล้วจะไปเข้าทางเขาบอกเนี่ย
ครับ น่าจะเข้าทางเขาไม่เข้าทางเราก็เข้าทางเขา
อ่า <laughs> อ่ะก็พยายามบี้บี้ให้ติดกันเนาะ
ครับ
ทำทั้งหมดกี่โลครับร้อยสิบสี่
ก็ประมาณสี่โลครับสี่ห้าโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลขอบคุณครับ
ครับ
สุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับ อยากจะลุ้นมวยกับผม add ไลน์ไปนะครับ ใส่ at ข้างหน้าด้วย at ไทเกอร์ตองเก้าครับ แล้วก็อุปกรณ์มวยนึกถึงอุปกรณ์มวยต้องอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะทางพี่ไฟเตอร์นะคะน่ารักมากเลยเจ้าของแบรนด์นวมแล้วก็เป้านะคะมีครบทุกอย่างทุกอุปกรณ์นะคะ ส่งมาให้พลอยลองใช้แล้วก็ feel แบบอ๋อชอบหนังมากแบบหนังหอมๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทนนะคะ ไม่ขาดง่ายแล้วก็ไม่ลอกแน่นอนค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่เริ่มจะเรียนมวยนะแนะนำนะคะให้พกส่วนตัวเป็น private ไปเลยนะคะ พกเอาไว้อุ่นใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราใช้คนเดียวเราจะไม่เหม็นเนาะแล้วก็ใครนะคะที่อยากได้เป้านะคะ ไปเรียนที่บ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่นี่นะคะไฟเตอร์ อันนี้ก็เป็นที่ safe นะ มีครบที่นี่มีครบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งสาวๆคนไหนนะคะ ที่จะสั่งซื้อนะคะ บอกทางเพจพี่ไฟเตอร์เขาได้เลยว่ามาจากแพรพลอยขวาท่อนสูงนะคะ คุณจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แกหาที่ไหนไม่ได้เลยนะเว้ยหนังหนังดีขนาดเนี้ย นี่คือเอาไปออกงานทุกงานเลยนะคะเฮ้ยแล้วเขามีกางเกงมวยด้วยนะ อยากได้แบบคำว่าอะไร fierce fierce นะคะ ใส่ไปได้เลยนะคะเขาปักให้มีลายมีสีครบทุกสีนะคะ อยากได้แบบแนวไหนคือ จัดได้หมดนะ เพราะฉะนั้นฝากทางเพจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
น่ารักที่ตีที่พื้นหงายหลัง นพเก้าหนึ่งนพเก้าหนึ่งนพเก้าหนึ่ง
ไปเที่ยวไหนกันดีเรา ไปเที่ยวไหนกันดีอังคารพุธสองวัน